เทคนิคฉากเขียว Green Screen Blue Screen หรือ Chroma Keying เป็นเทคนิคที่ใช้ในการผลิตวิดีโอคอนเทนต์ ตั้งแต่สื่อการสอน สื่อโฆษณา ไปจนถึงภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูด ซึ่งก็ตามชื่อเทคนิคครับ เราต้องใช้ฉากเขียวหรือฉากน้ำเงินในการแยกภาพของผู้แสดงออกจากพื้นหลัง แล้วก็ต้องเอาไปผ่านโปรแกรมตัดต่ออย่าง โอ บี เอส หรือ Premiere ท่านที่เคยใช้งานก็จะทราบดีว่า นอกจากฉากเขียวแล้ว ท่านก็จะต้องมีการจัดแสงให้เหมาะสม ไม่อย่างนั้นเวลาตัดต่อจะมีปัญหา สำหรับท่านที่ไม่สะดวกที่จะใช้ฉากเขียว อาจจะเกะกะหรือยุ่งยากในการเคลื่อนย้าย ไหนจะต้องมาจัดแสงอีก เรามีอีกเทคนิคหนึ่งครับ คือการทำ focal distancing คือเก็บเฉพาะสิ่งที่อยู่ในระยะโฟกัสของกล้องวิดีโอเท่านั้น และลบทุกอย่างที่ไม่ได้อยู่ในระยะโฟกัสออกไป ทำให้เบลอหรือแทนที่ด้วยภาพครับ เทคนิคนี้จะพบเห็นได้ในแอปพลิเคชันหน้าชัดหลังเบลอต่างๆ พบได้ในกล้องเว็บแคมราคาแพงๆ อย่าง Logitech ตัวท็อป หรือหากท่านเคยใช้โปรแกรม Zoom Video Meeting ก็จะมีเครื่องมือสำหรับเปลี่ยนภาพพื้นหลังอยู่ ซึ่งใช้หลักการเดียวกันครับ ส่วนในคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำโปรแกรม Chromacam ซึ่งใช้งานร่วมกับโปรแกรมอะไรก็ได้ที่ใช้กล้องเว็บแคม ไม่ว่าจะเป็น โอ บี เอส PowerPoint โปรแกรม Loom โปรแกรม Video Conference และโปรแกรมตัดต่อวิดีโอทุกชนิด ท่านสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์โดยตรงครับ โดยในเวอร์ชันฟรีก็จะแค่มีลายน้ำปรากฏขึ้นเหมือน KineMaster หรือท่านจะซื้อโปรแกรมก็ได้ครับ ราคาไม่แพงมาก โดยหลังจากที่ลงโปรแกรมแล้ว Chromacam ก็จะปรากฏเป็นกล้องวิดีโอตัวหนึ่ง เวลาที่ท่านใช้งานโปรแกรมอะไรก็ตามที่ต้องใช้กล้องเว็บแคม ท่านก็สามารถเลือก Chromacam ได้ ซึ่งหลังจากที่เลือกแล้ว ก็จะมี User Interface ขึ้นมาให้ท่านตั้งค่า หลักๆก็คือ ท่านสามารถเปลี่ยน Background เป็นสี หรือภาพอะไรก็ได้ที่ท่านต้องการ โดยที่ท่านไม่ต้องใช้ฉากเขียว และการจัดแสงก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากต่อการตัดภาพพื้นหลังครับ สำหรับ Background แรกของโปรแกรมจะเป็นการทำให้พื้นหลังโปร่งใส หรือ Transparent Background ซึ่งตัวนี้จะขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันที่ท่านใช้คู่กันด้วยนะครับ ว่ารองรับกล้องเว็บแคมที่พื้นหลังโปร่งใสหรือเปล่า อย่าง โอ บี เอส กับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนี่ใช้ได้ครับ แต่ PowerPoint กับ Loom ไม่รองรับกล้องพื้นหลังโปร่งใส แต่ท่านก็อาจจะทำหลอกๆ โดยการเลือกสีพื้นหลังให้ตรงกับสีของสไลด์ได้ครับ สำหรับเทคนิค Focal Distancing ในภาพรวม ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรก็ตาม การตัดภาพพื้นหลังจะทำได้ไม่ละเอียดเท่าเทคนิค Chroma Keying เนื่องจากโฟกัสของกล้องมีการเปลี่ยนแปลงได้ ท่านลองเปรียบเทียบผลลัพธ์ดูได้ครับ ถ้าภาพเล็กๆ อย่างเวลาใช้ video conference หรือการทำสื่อการสอน โดยให้ภาพผู้สอนขึ้นมาเล็กๆ นี่ก็อาจจะพอเนียนๆไปได้ แต่ถ้าซูมเข้าไปนี่จะเห็นความแตกต่างชัดเจนครับ การใช้เทคนิคฉากเขียว หรือการใช้ความแตกต่างของสี จะตัดภาพพื้นหลังได้เนียนกริบมากๆ แต่การใช้เทคนิค Focal Distancing จะมี Error อยู่พอสมควรครับ